สวัสดีครับผม Black Exotic วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบ้านไม้ป่องแท้กันครับจะเห็นได้ว่าวัาสดุรองพื้นหรือซสตทที่ผมใช้อยู่เนี่ยแห้งและไม่เก็บความชื้นโดยแมงป่องที่ผมเลี้ยงอยู่นั้นชอบอาศัยอยู่ในที่ชื้นๆครับวันนี้เราจึงจะมาเปลี่ยนบ้านพวกมันกันและผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เกิดคลิปนี้ได้ทารันแกค์ ผู้สนับสนุนซับสเตรตคุณภาพดีเก็บความชื้นไม่แห้งไม่เป็นฝุ่นนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่น10-10น10ในทีมของ Squid Game บป,ประจับจองก่อนจะหมดเขตกันนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำบ้านและตัวมังป่องออกมานะครับ ต่อไปจะเป็นการนำถ้วยน้ำและดินออกมาให้หมดครับ หลังจากนั้นก็เติมซับสเตรตจากทารันแกงสให้มีความลึกประมาณ2นิ้วแล้วนำเปลือกไม้มาตกแต่งให้สวยงาม

ขั้นตอนสุดท้ายนั้นก็คือการนำแมงป่องลงไปในตู้ในขั้นตอนนี้ควรใช้ความระมัดระวังและความรอบคอบในการนำตัวแมงป่องลงไปนะครับไม่เช่นนั้นแมงป่องอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ <น durability> track เจอกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนบ้านหนป่องถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องบลักเอ็กโซติกแล้วเจอกัน